You should take it slow.
สวัสดีครับ อยู่ผมในช่อง TG Channel นะครับ แล้ววันนี้ผมก็มากับกันที่ TG Funny วันนี้เราจะมารีวิว
เย้
เนี่ยข้างหลังผมนี่แหละไม่ใช่ละ อันนี้คือสนามเด็กเล่น
เอา
วันนี้เราจะมารีวิว นี่ข้างหน้าผมนี่แหละ มันก็คือ สถานีรถไฟถึงแม้มันจะไม่สวยมากเท่าไหร่ ซึ่งเพื่อนขอมาว่าหัวจรวด ซึ่งผมก็ ยังไงแบบผมไม่รู้มันเป็นหัวจรวดหรือเปล่านะ แต่ก็ ช่างเถอะแต่เราไปดูคลิปกันเลยถึงแม้มันจะไม่ค่อยเหมือนสถานีรถไฟเท่าไหร่นะก็ผมก็สร้างได้เท่านี้แหละ ซึ่งทำไม map มันแปลก
หายไปไหนอะนึกว่าหาย
ถามว่าทำไม map มันแปลกนะอันนี้ไม่ map ไอซีรีส์ผมนะ ซึ่งผมก็ยังสร้างไม่เสร็จก็รอติดตามได้เลยนะครับผมก็เดี๋ยวตอนนี้เรายังสร้าง เนี่ยเรายังสร้างแถวนี้ยังไม่เสร็จนะครับผมเนี่ย แถวนี้เรายังสร้างยังไม่เสร็จเลยนะครับ เดี๋ยวรอติดตามตอนซีรีส์เสร็จเลยนะครับผม
ว้าว
ไปเดี๋ยวเรามาแต่นั่นไม่ใช่ประเด็นเราจะมา ประเด็นก็คือนี่แหละครับสถานีรถไฟมันจะไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่อันนี้ก็เป็นทางขึ้นของผู้โดยสารแล้วก็ ถ้าใครชอบอยู่ฝั่งถ้าใครชอบขึ้นบันไดฝั่งซ้ายก็ระวังนะครับผมถ้าใครขึ้นมาแล้วก็จะ อู้ ชนเลยนะครับผม ก็อันนี้จะเป็น ที่จ่ายเงินนะครับผม เป็นที่จ่ายเงินแบบเห็นไหม กรุณาจ่ายเงินก่อนเข้านะครับเอาใครทุบ ใครทุบ ใครที่ทุบอ่ะ
ไม่รู้โอ้ขอโทษมาเดี๋ยว
ปึ๊บโอเค
วางแล้วเหรอ
โอเคอันนี้เป็น
พี่ เดี๋ยว
ที่จ่ายเงินนะครับผมแล้วก็มีเวลาบอกด้วยว่า ถึงยังไงอ่ะคือแบบ
ว่าเพิ่งเช้านี่เอง
ใช่
เฮ้ว้าวเรามาเดินดูในรถไฟกันไหม
อันนี้ก็เป็น อันนี้เป็น Q1 Q2 นะ
เฮ้นี่
อันนี้เป็นหุ่นยนต์เอามายืนอยู่ไว้นะครับ
มัดคอร์ดมัดคอร์ดมัดคอร์ด
มัดคอร์ดซึ่งมันก็
เฮ้เฮ้นี่ดูนี่สิ
ซื้อ เดี๋ยว อะไร
มานี่
อะไร
ดูสิทางรถไฟขาดแล้วว้า
ก็ใช่ไง
ว ทำไมมันขาดอะแค่นี้เองอะ เอ๊ะเดี๋ยวทีแป๊บนึงนะขอบอกก่อน
ว่า
อันนี้คงไม่มีใครสงสัยหรอกคือที่พี่เปลี่ยน skin ใหม่ไม่ใช่เพราะพี่เรื่องมากอะไรหรอกนะ คือเอาจริงๆนะนี่มันเป็น skin นะแอนของเด็กน้อยจอมป่วน
เดี๋ยวแป๊บนึงผมเพิ่งนึกได้รู้ว่าตรงนี้มันขาดกันนี่หว่าใครทำพัง
โอ้ ไม่รู้สิ
หรือมันพังนานแล้ว
ไม่รู้จะไม่ได้
แต่เราเข้าไปดูข้างในกันเลย
เอวข้าวโอ้
อันนี้จะเป็น ที่นั่งของผู้โดยสารแล้วก็จะมีที่เกาะเผื่อไม่พอเนี่ยเกาะไว้
คล้ายๆอ่ะ
ตื้อ แล้ว
คล้ายๆรถไฟเด็กน้อยจอมป่วนนะ
ก็ ถ้าเกิดออกซีรีส์ไม่แน่อาจจะเป็นอย่างเงี้ยแล้วก็ที่ก็นั่งแล้วก็ที่ก็นั่งแล้วก็ อันผู้โดยสาร
ท่านผู้โดยสารทุกท่านท่านผู้โดยสารทุกท่าน
ท่านผู้โดยสารทุกท่านตอนนี้ถึงอะไรนะอันก็ไม่รู้เหมือนกัน
เมืองกิมมาวิลแล้วเวลไปเจอ
แล้วเข้ามาในนี้กันเลยอันนี้ก็จะเป็นคนขับนะอันนี้พวงมาลัยเอาเป็น
ว้าวเหมือนกันเลยก็ใส่เสื้อเหมือนกันเลย
ใช่เหมือนกับ
สโนว์บอลนี่
นั่นเลย เอาสโนว์บอลให้เป็นพวงมาลัย ผมไม่รู้จะเอาอะไรก็ประมาณนี้แหละนี่ครับอันนี้ก็จะเป็นป้ายยินดีต้อนรับสู่เมืองกิมโมวิล
ว้าว
ข้างล่างก็ไม่มีอะไรนี่ครับ
ว้า ว
ตรงนี้ก็เป็น
และทางรถไฟ
รางรถไฟแต่เพื่อนขอมาเป็นหัวจรวดผมก็ขี้เกียจนะก็
เฮ้นี่
ผมสร้างได้แค่นั้นแหละ
รู้ไหมว่ารถไฟขาดมาถึงสถานีนี้แล้วต้องเดินกลับหลังไปเอง
ใช่
แถมด้านหลังก็ขาดอีกต่างหาก
อันนี้ อันแล้วทีนี้เขาแล้วทีนี้พอขับเข้าเดินพอเดินหน้าที่นี่ทะลุเข้ามาพิพิธภัณฑ์เอ้าเมื่อกี้ทุบอะไร
อ้าวประตู
เมื่อกี้ทุบอะไร
ประตู ประตู
ประตูอ๋อ อ่ะ
ลายมีเส้นเหลืองไหมครับ
โอเค ก็จะเข้ามาพิพิธภัณฑ์
ไม่เอาเส้นเหลืองให้กิน
โอเค ก็จะประมาณนี้แหละ
ว้าว
ถ้ามีเสียงรบกวนก็ต้องขออภัยนะครับข้างล่างก็จะไม่มีอะไรก็ติดไฟเป็นไฟนะเพื่อให้สว่างค้างคาวจะได้ไม่เกิด
แล้วมอนเตอร์ด้วย
แล้วก็ข้างใต้ก็มี
เอ๊ะ
ผมเกมนี้ผมรำคาญอะไรมากสุดรู้ไหม
ค้างคาวเหรอ
ฝนกับค้างคาว แล้วก็ โดยเฉพาะฝนนี่แหละฝนมันมาบ่อย เนี่ยครับอันนี้ก็เป็นรางรถไฟก็ผมจะไว้หลอกตาคนนะก็สุดแค่นี้ นี่ก็จะสุดแค่ตึกพวกนี้
ว้าวจะมีคนมาปรับปรุงพัฒนาให้ไหมเนี่ยรางรถไฟแค่นี้เองคงต้องเดินกลับเมืองอื่นเองอะ
ปล่อยอยู่ดีๆก็วางไปหนึ่งใส่เน็ตไม่ดี เน็ตไม่ดีเน็ตที่ไหนเนี่ยโอเคก็อันก็ประมาณนี้แหละสำหรับสถานีแรกเดี๋ยวเราไปดูสถานีที่2กันเลยครับผมเดี๋ยวเราจะตัดไปที่ map ที่2กันเลยนะครับผมเป็น map เด็กน้อยจอมป่วน map ที่พี่ผมสร้างซึ่งพี่ผมก็จะออกซีรีส์เด็กน้อยจอมป่วนแต่ก็ไม่ได้ออกเพราะว่า
เย่
ไม่พื้นที่ไม่พอนะครับผมไป
ไม่ใช่ปัญหาใหญ่
แต่อาจจะได้ออกช่องผมแทนก็ได้ไม่ก็ใช้เครื่องผมอัดอ่ะแต่ก็ไปเดี๋ยวเราไปดูสถานีที่2กันเลยโอเคนะครับผมตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่ นี่แหละครับผมไอเด็กน้อยจอมป่วนนะซีรีส์ก็ถือว่าสร้างนานอยู่นะนี่ซึ่งสถานีรถไฟก็อยู่ตรงนี้ซึ่งมันก็ไม่ค่อยเหมือน
จำได้ไหม
มันก็ไม่ค่อย
ไม่ได้เรื่องกะที
ใช่
ได้เรื่องยิ่งกว่าที
ไม่ได้
ดูดิสถานีก็ขาดแถมมีให้เห็นเป็นหมู่บ้านเนี่ย
ไม่ได้เข้ามาดูนานเลยนั่นแหละ ดูข้างล่างนี่สิ
ใช่
ว้าว
ว้าว อย่างกับรถบัสมากกว่า อ่ะยัง
มันเหมือนแบบรถบัสอะเนาะเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในสิ โอ้ทางเข้ายาวไม่มีที่เกาะเลย
โอ้ ไม่มีที่เกาะให้นั่งอย่างเดียว อ้าวไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ทำไมชอบทุบจังอะ
ไม่รู้อ่ะที่อาจจะเผลอก็ได้
ถือดาบไว้แล้วกัน ถือดาบไว้จะได้ไม่
เดี๋ยวถือ
นี่ไหม
โอ้ยเดี๋ยว
ทีนี้ก็
ใส่หมวกอยู่นี่หว่า
ตีไม่ได้เห็นไหม
เอ๊ะเดี๋ยวลืมบางอย่างไป
ปึ๊บ
เดี๋ยววางยัง
เข้ามาอันนี้ก็เป็นคนขับ
เดี๋ยวทีอย่าพึ่งพี่ลืมไปอย่างนึง
ขับอะไรเนี่ย ขับไม่นี่
พี่ลืมไปอย่างนึง
ลืม คือ
พี่ลืมเปลี่ยน skin เป็นไม้
เอาเหรอก็เปลี่ยนสิ
เดี๋ยวเปลี่ยนก่อนนะเปลี่ยนเลยมันยืนหน้าพี่ก็ได้ระหว่างนั้นแกล้งพี่ก็ได้เลยแล้วแต่
แกล้งไม่ได้มันเป็นบุตร
เดี๋ยวมาดูสิ ดูสิเฮ้ย ตอนนี้นี่คือน้าแอน แล้วต่อไป
ปึ๊บ
เขาจะกลายเป็น
นะอันนี้ก็
เอา โอ้ย ทุบคูณ2จริงๆเลยทำไมยังเป็นน้าแอนอยู่อะ
ข้างใต้ ข้างใต้
ข้างใต้พี่เผลอทุบอีก
ข้างใต้อ่ะเดี๋ยวมาเดี๋ยววางบล็อกหญ้าให้โอเค
คอนกรีตเหลืองนะ
โอเคอ่ะนะก็
ทำไมอ่ะทำไมเกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
เกิดอะไรขึ้น
เดี๋ยวทำไมยังไม่เป็นไอ้ไม้อ่ะ
อันนี้ก็จะเป็น มองข้างๆคิดว่ารถไฟ BTS มองข้างหน้านี่ก็แบบ แอร์แบ็กนะ
โอ้ถึงแล้วสินะ อะไรวะหมู่บ้านเรือเริงว้าวนี่คือหมู่บ้านเรือเริงว้าว
ซีรีส์หมู่บ้านลื่นเริงไม่ได้ cast เลยนะเดี๋ยวอีกไม่นานน่าจะใช้เครื่องผม cast แล้วก็ลงช่องกะทิ Teetee ฟันนี่ก็อย่าลืมไปกดติดตามให้ผมอย่าลืมไปกดติดตามให้ช่องพี่ผมด้วยครับเพราะพี่มีคนติดตามน้อยอยู่ก็
ใช่ เอาที่หาย
อะไรว่า
ที่หายอยู่ไหน
อยู่ว่ายน้ำอยู่แม่น้ำเนี่ย
แม่น้ำ
ก็
ชื่ออะไร
แมปก็ใหญ่น่าดูเลยนะครับผมนี่
โถสรุปไม่ได้เป็น skin ไอ้ไม้ดิ จริงดิ
เห็นไหมครับ เดี๋ยวอาจจะได้ออกอยู่นะแต่อาจจะใช้
ว้าวที ว่ายน้ำอยู่แม่น้ำเขาเขียวทำไมแม่ เนี่ยสระว่ายน้ำโคตรอย่างอลังการอันงานสร้างเนี่ยอุตส่าห์สร้างมาตั้งนาน
ผมมาว่ายนิดเดียวแล้วก็ไปละ
เหรอ
โอเคนะเดี๋ยวถ้าใครอยากดูตอนนี้น่าจะแก้ปัญหาได้ก็คือการ เอาเครื่องผมอัดแล้วก็ให้พี่ผมตัดต่อ
ทีแป๊บนึงนะพี่ขอตายก่อนแป๊บนึงได้ไหม
ประมาณนั้นแหละ ตายได้เหรอ
ตายก็อันนี้ไงก็ตกจากที่สูงตายอ่ะทีลงไปด้านล่าง เดี๋ยว เพราะว่าพี่อยากจะเปลี่ยน skin ดูซิว่ามันจะสามารถเปลี่ยนได้ไหมเพราะพี่ลองเปลี่ยนเดี๋ยว ลองดูอีกทีสิ เดี๋ยวลองดูก่อนนะ
โอเคอันนี้ก็เป็น
อ้าวก็เป็นไอ้นี่แล้วนี่
ใช่เราต้องมารีวิวรถไฟนะไม่ได้มารีวิวบ้าน
อ๋อนี่ไง ยังไม่ได้ยืนยันเลย
นี่ก็ประมาณเป็นประมาณนี้นะครับผมส่วนอันนี้ก็
ไม่ต้องแล้วที นี่ใคร
นี่ไง custom skin นี่ไงเขาเตือนมาแล้ว
นี่อยู่ดูด้านหลังสิ
ฮะ
หวัดดีทีมเจ้าน้องชายเจ้าน้องชายเจ้าน้องชายที่
บูม ค่ะ นี่ เรามาดูข้างล่างกันเลยนี่ข้างล่างก็จะ
เจ้าน้องชายที่ ความจำเสื่อมเหรอ
เป็นประมาณนี้ซึ่งก็ ทำไมมันมี ไม่เหมือนล้อก็ ก็น่าจะต้อง
เยี่ยม
ผมไม่รู้มันสั้นหรือเปล่าแต่ผมก็ว่ามันสั้นนะ
ว้าว
มัน
ว้าวแมปก็ใหญ่อยู่นะเนี่ยพวกเรา
ใช่
เอ๊ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
นี่ก็มี2ประตูนะ
ดูที่
ว่า
ปลาในแม่น้ำหายไปเกือบหมดเลยอะ
เหรอ
รู้ไหมหายไปไหน ไปน้ำตกไปน้ำตกไปน้ำตก
เดี๋ยว
ไปน้ำตกเร็ว โอ้
ไม่มีเลย
ที่ ทำไมของพี่มีอ่ะเนี่ยเต็มเลยมาดู จอพี่เลยที่ก็ลอง
เห็นมีสักตัวเลย
ทำไมอ่ะเนี่ยทำไมในจอพี่มันมีเต็ม
ว้าว โผล่มาจากไหนเนี่ยอ้าวโหอยู่ดีๆก็โผล่มาเฉย
เฮ้ยทำไมทีแหละ
โอ้โหวางน้ำแค่บล็อกเดียวมาเกือบทุกตัวโอ้ my god ไปวางอะไรเยอะขนาดนั้นน่ะแหลกแล้วเนี่ย
ป ลากระเด็นแล้วแถม
เครื่องผมแหลกแล้ว
พี่ก็แหลกเหมือนกันแหละทีปลากระเด็นแล้วที
อ้าว เอามองไม่เห็นเดี๋ยว
ก็ได้อ่ะ
ได้แล้วนะ โอเคก็น่าจะต้องจบคลิปสำหรับการรีวิวรถไฟซึ่งไม่เหมือนรีวิวรถไฟ
ใช่เหมือนมันจะไปที่ออกจากแม่น้ำ
นะอันนี้ก็เป็น ทางคนขับข้างบนก็มีไฟนิดหน่อย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
นี่อันนี้ก็จะเป็นหลังคาก็ไม่มีอะไรมากก็เป็นกระจกขังข้างหลังนี่
อันนี้ด้านหลัง อันนี้มันรู้สึกคล้ายๆ
อันนี้ก็จะมีกระจกอะไรมากมาย
ไม่รู้ไม่ใช่คล้ายละ ที
ก็น่าจะต้อง เดี๋ยว
คิดเหมือนพี่ไหม
ว่า
มันเหมือนรถไฟเอ้ยมันเหมือนรถไฟตรงไหน
นี่อันนี้ก็
มันคือรถบัสชัดๆเลย
ไม่มีสวิตช์อะไรมาก
ดู
ก็มีแค่นี้
มันคือรถบัสแถมลืมปุ่มไว้ตรงนี้มันคือรถบัสชัดๆเลยที
ไหน
มันเป็นรถประจำทางมากกว่านะเนี่ย เก็บซากปลาตายมาอีก
ว้าว epic
เนี่ยตรงเนี้ยเราลืมวางช่างมันช่างมัน
epic มาก
ไม่เราไม่มาตรงเนี้ย
โอเคก็น่าจะต้อง ขอ ก็ต้องน่าจะขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกัน ก็ต้องขอจบคลิปเท่านี้แหละนะก็ถ้าสำหรับนี้ถ้าใครชอบผมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องกระดิ่งดีฟันนี่ให้กันด้วยนะครับผมเพราะตอนนี้คนติดตามยังอยู่แค่24ผม24คนนะครับผม
ไม่แค่หรอกมันก็เยอะอยู่แหละ
แล้วก็ ข้างหลังผมก็เนี่ยรถไฟผมก็อันนี้ผมกับพี่ผมก็ช่วยสร้างกันนะแล้วก็ไอในแมปเมืองปั่นผีป่วนก็คือซีรีส์ของผมนะก็ผมก็สร้างคนเดียวแล้วก็กะทิช่วยนิดหน่อยนะครับผมก็สำหรับวันนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ผมด้วยสำหรับวันนี้ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้สำหรับวันนี้มีแค่นี้นะครับบ๊ายบาย
วา ยเดี๋ยวช่วง